อยู่กันที่เวทีมวยราชดำเนินครับกับผมแอดมินบังล็อตครับพาแฟนๆมาดูมวยคู่ที่3ของรายการครับ ศึก RWS RajadamnernWorldSeries ครับชิงเงินรางวัล3 ล้านบาทครับ ถ่ายทอดสดทาง WorkpointTV 23ครับ คู่นี้เป็นหนึ่งคู่ที่น่าสนใจครับเป็นการปะทะระหว่างเฮอร์คิวลิสวอจากอาวุธครับฝ่ายแดง น้ำเงินนี่ หลิวเวิร์นเจียครับ LKT มวยไทยครับนักชกจากประเทศจีนครับ จะจบแบบไหนครับลุ้นไปพร้อมๆกันครับนักชกจีนไม่ธรรมดาครับคนนี้ครับ เฮอร์คิวลิสวอจากอาวุธครับวัย 21 ปีเท่านั้นครับ จากจังหวัด นครศรีธรรมราชครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเพชร40,000ครับผลงานล่าสุดของเฮอร์คิวลิสครับ พลาดท่าแพ้คะแนนชาร์จยาร์ดวีนัมมวยไทยครับที่เวทีมวยแห่งนี้นะครับเมื่อวันที่ 24 มิถุนายนที่ผ่านมา ส่วนคู่ชกของเขาครับหลิวเหวียนเจียครับโอ้โหชื่อค่อนข้างอ่านยากเหลือเกินครับวัย 24 ปีครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย LKT มวยไทยครับ ต้องดูครับว่า มาแทนแบบนี้เจอเฮอร์คิวลิสยาวๆใหญ่ๆแบบนี้ครับจะเอาตัวรอดได้หรือไม่ครับทางด้าน หลิวเวียนเจียครับหลิวเวียนเจียโดนยัดเข่าขวาเสียบเข่าซ้าย เสียบเข่าซ้าย ขวางหน้าเฮอร์คิวลิสครับเสียบเข่าขวากระซวกยับครับตอนนี้ครับเฮอร์คิวลิส ต้องชนะเท่านั้นครับเพื่อ การันตีเข้ารอบ4คนสุดท้ายครับ สับศอกขวายัดเข่าขวา ยัดเข่าซ้าย เอาละครับมีแผลแตกที่ คิ้วด้านขวาครับทางด้านนักชกจากประเทศจีนฮุกซ้าย สับศอกซ้าย นี่ครับแต่ว่าหัวจิตหัวใจนี่ไม่ยอมลงง่ายๆเหมือนกันครับนักชกจากประเทศจีนคนนี้ครับ นี่ครับมีโต้เหมือนกันครับ เอาละปลายยกที่หนึ่งครับเอาตัวรอดได้หรือไม่ครับสับขาล่างสับศอกขวายัดเข่าซ้าย แข้งซ้ายสับศอกขวา หมดยกที่หนึ่งพักให้น้ำสักครู่ครับ ตามมาต่อเกมนาทียกที่สองครับ อ้าวยุติการชกทันทีครับโอ้โห โดนอะไรครับ โอ้เดี๋ยวไปดูภาพช้า ชัดๆกันอีกรอบครับจังหวะที่ลง ไปนอนที่พื้นโดนอะไรครับ หลายคนอาจจะสงสัยเหมือนผมแหละครับ ต้องดูภาพช้าครับว่าโดนอะไรครับจังหวะ สู้ต่อไม่ไหวจริงๆครับทางด้านนักชกจากประเทศจีนครับ หลิวหลัวเจียครับเดี๋ยวดูภาพช้าชัดๆกันอีกรอบนี้ครับเต็งยกที่2มาแล้วอ๋อสับศอกซ้ายครับ โอ้โห นี่ครับปักศอกซ้ายครับ เต็มๆนะครับตรงนี้แล้วก็สู้ต่อไม่ไหวครับ น้ำกระจายครับเฮอร์คิวลิส
Ladies and gentlemen, after 8 seconds of the second round, we have a winner by way of knockout,
เฮอร์คิวลิสว.จักรวุฒิครับเอาชนะ TKO ยกที่2ครับนักชกจากประเทศจีนแบบเด็ดขาดสวยงามขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับเข้าสู่รอบ4คนสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยครับ ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทีมงานครับสำหรับที่นี้ผมพระดาวผิดพลาดการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทีมงานสำหรับที่นี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ